เห็ดรมจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อ่อนๆ อยู่เลย เห็ดรม โอ้ งามจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ โอ้ เห็ดรมเต็มเลยจุดนี้ เสียงนกร้องตกใจ นี่ นกเป็ด กำลังขึ้นก็มี อ่อนละ สามดอก อู้หู มีอีกพี่น้อง แต่เขาแก่แล้ว นี่จ้ะ นี่ แก่แล้ว หาอีก เผื่อมี เห็ดโคนสนแก่ แก่งัก เจอเห็ดเหลือง กลุ่มเห็ดเหลืองเต็มเลยพี่น้องจ้ะ ดูสิ จะได้ไหม นี่ดอกแรก ได้อยู่ ขาแข็งอยู่ โอ้ เหลือง เห็ดเหลือง ขานี่อ่อนๆ เลย เต็มเลยจ้ะ กินแต่เห็ดดินวันนี้เรา นี่ โอ้ เห็ดเหลืองบานแก่หมดละ ช่วงฤดูเป็นเห็ดเริ่มจะหมดพี่น้อง